ก็งานวันนี้เป็นงาน
ก็
แย่งกันพูดเลย
<laughs> งานวันนี้เป็นเอ่อของ vivo เนาะเราก็มีภาพยนตร์สั้น
ใช่ครับผม ใช่
ที่บอกเลยว่าถ่ายด้วยมือถือ
ถ่ายทำถูกต้องซึ่งแบบเราเราตื่นเต้นด้วยด้วยความที่ของ vivo อ่ะกล้อง vivo เขาดีมากอยู่แล้วจากที่เราแบบอ่ะได้ลง
ใช่
ไอ จี อ่าใช่แบบ
ใช่รูปที่เราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับถ่ายตอนกลางวันปกติเลยใช่แล้วคือวันเนี้ย
ถูกต้อง
ทาง vivo เขาทำภาพยนตร์ภาพยนตร์สั้น
สั้นขึ้นมา
ซึ่งเราอยากรู้มากวิธีการถ่ายทำโดยใช้กล้องโทรศัพท์ส่วนตัวไม่เคยเห็นไง
อ่าจะเป็นยังไงอ่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นไงนี่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาจะถ่ายทำออกมาแล้วมันภาพมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่แล้ว
เออนี่ซึ่งน่าสนใจมาก
ถูกต้องแล้วยิ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรคนคนดำเนินเรื่องเป็นพี่บอยปกรณ์
อ่าใช่ครับผม่อืม
ใช ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยครับผม
คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นกล้องตัวใหญ่
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่ ทุกวันนี้เทคโนโลยี
มันไปไกลถูกต้อง
มันไปไกลมาก ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายทำภาพยนตร์ก็ได้
ใช่ครับผมตอนเราเห็น
แต่
trailer เอ้ย
ก็คือส่วนตัวของเราก็คือยืนยันว่าโอเคฟังก์ชันนี่คือโดนใจวัยรุ่นแน่นอน
teaser
โดนใจแน่นอนครับผม
แน่นอนครับผมยิ่งเป็นสายแบบถ่ายรูปอย่างพวกเราเนี่ยคือต้องโดนกล้องเขาดีมากใช่ครับผม
อืม ใช่ครับผม
ให้ฝากนิดนึงเนาะ
ได้ฝากฝากหน่อยครับ
อ๋อได้ครับผมก็อ่ะ
ครับผม
เริ่มก่อนเอาไปชุบ
<laughs> เอาพี่อุ่นพูดก่อนเลย
อ่ะได้ครับผมก็ฝากงานวันนี้ของทาง vivo นะครับผมเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Escape Room นะครับผมใช่ซึ่งการถ่ายทำจะใช้กล้องโทรศัพท์ของทาง vivo ใช่ครับผมก็จะเห็นความแปลกใหม่อะไรหลายอย่างเนาะใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ครับผม กล้องโทรศัพท์ ถ่ายทำทั้งเรื่อง ใช่ครับ อืม ก็ ใช่ครับอยากให้ทุกคนมาดูนะว่าเอ้ยการใช้กล้องโทรศัพท์มาถ่ายมันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆครับผม
ใช่ ถูกต้องครับผม
อ่ะผลงานของเราหน่อยที่จะ on air มีซีรีส์ใกล้ on air แล้ว
ได้ครับผมก็อ่าของบุญนะครับผมจะมีอ่าโปรเจกต์อ่า
โอเค
Be My Boyfriend สอง
My Boyfriend
ใช่ครับผมก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตรวมถึงซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็ที่เพิ่งถ่ายจบกันไปของเรา
เป็น Even Sun ครับผมชนิลานายอาทิตย์ครับผมก็เพิ่งถ่ายจบไปเช่นกันครับผมก็น่า
ใช่ครับ ใช่ฮะ
คิดว่าน่าจะ on air ประมาณเดือนมิถุนาปลายเดือนมิถุนายน
อ่าประมาณนั้นใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็มีเชือกป่าน
โปรเจกต์ใหญ่ของเราเชือกป่าน
<laughs> จริงๆเรา
หลายคนรอลุ้นมากเลยอันนี้
รอลุ้นหลายคนแบบเออเมื่อไหร่
ไม่ไม่ใช่แค่หลายคนบุญก็รอลุ้นบุญเป็นรอลุ้นมากจนแบบอ่ะเนี้ยปีนี้ลงไทม์ไลน์ไปแล้วว่าได้ดู
เออ
ยังไงยังไงก็ต้อง
แน่นอน
on ตอนนี้
พฤศจิกายนนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นหรือกดดันอะไรไหมพอหลายคนแบบคาดหวังว่าเออรอชมเชือกป่านหรือ
โอ้ยจริงๆตอนนี้นะมันเลยคำว่าตื่นเต้นไป
ไหม
ใช
แล้วครับผมมัน่มันตื่นเต้นจนหายไปแล้ว
ถูกต้อง
คือเรามีเวลาทำใจกับมันเราเรารู้ทุกกระบวนการของมันมามาก่อนเนี่ยว่าเอ้ยจะถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายจะถ่ายแล้วโดนโควิดอีกคือเราเราอยู่จนเราชินเราคิดว่าเราทำหน้าที่ตัวเองในการเป็นนักแสดงดีกว่า
ใช่ อ่า ถูกต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดเพื่ออู้ขอโทษครับ
ใช่ครับ อืม
เพื่อตอบแทนแฟนคลับด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็คือตอนนี้คือบทนี่คือเข้าไปอยู่ในอ่าอันนี้หมดแล้วนะใส่เลือด
ผม
ใส่เลือดใส่
คือท่องมาก็คือนึก
ก็อ่านอ่านอ่านทวนๆไปด้วยใช่ครับผมแล้วช่วงนี้ก็มีแบบอ่ะบิ้วหุ่นนิดนึง
ใช่ครับผม อืม
เออ
ใช่ครับผม
มันต้องโชว์เยอะไหมล่ะเรื่องนี้แบบรอบเนี้ย
ก็นักว่ายน้ำอ่ะเนาะ <laughs> ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นหนักที่เขาเพราะเขาแบบต้องคัดทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหนักที่เขาเราจะเป็นโค้ชอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบรองประธานชมรมก็จะคอยสั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ของบุญจะไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ของเขาอาจจะเยอะหน่อย
<laughs> ใช่ครับผม อืม
แต่
แต่ไม่มีซีน
ใช่ครับ
เรื่องของเรื่องหุ่นได้หรือยังเออพี่เปตอนนี้
แบบเอะอะถอดใช่ไหม
เอ่อเออาถอดนี่คือหมายถึงยังไงครับ
แบบซีนแบบเอ้ยเอะอะเดี๋ยวถอดละถอดแล้ว
เอ้ยไม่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 ฮะก็คือถ้าว่ายน้ำก็คงถอดถอดถอดเสื้อออกฮะ
อ๋อไม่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  ใช่ใช่ ใช่คือมันมัน เอาที่สมควรแบบตามตามซีนที่สมควรดีกว่าอย่างเช่นว่ายน้ำมันก็คงต้องถอดเสื้อผ้าเดี๋ยวกางเกงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนนักว่ายน้ำทั่วไปใช่ครับผมส่วนหุ่น
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
หุ่นได้ยัง
ก็รอดูกันไปคือเอาจริงก็ทำพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอาจจะไม่ได้ออกมาแบบโดนใจทุกคนแต่ก็
ใช่ครับ เราก็เต็มที่
ให้เชื่อไว้ว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
อืม
ใช่ครับผม
ก็ถือว่า firm มาตอนนี้ก็คือเร่ง firm
เร่งก็เร่งอยู่ก็ <laughs> พยายามกินอาหาร
เร่งเปิด
ทำไมทำไมขำมาลูก
คลีนนู่นนี่นั่นไว้
แล้วเร่งเปิดอัดเวย์โปรตีนอย่างเดียวนะ
อ่าใช่
ออกกำลังกายไม่ออกนะออกกินอย่างเดียว
นะ <laughs> ครับ
เอาก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะผลงานของบุ๋นเปรม
ครับผม
ใช่ครับผม
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็ถามแบบเพิ่งกลับแบบอ่ะอีกอันหนึ่งแล้วกลับมาจากเกาหลีกันเลยเป็นไง
อ๋อ
อ่า
บ้าง
อ๋อของบุญใช่ไหมครับผมที่จริงอะบุญวางแผนบินไปแค่หกวันใช่แต่ไปมาคือตั๋วมันมีปัญหาก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยเราแบบไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาทำงานก็เลยต้องซื้อตั๋วใหม่เลยใ
อืม
อ
ช่แล้วด้วยคืวามที่อ่า
ม
flight บินมันมีถึงวันที่ยี่สิบสามอันเราก็เลยต้องกลับวันที่ยี่สิบสามครับผมใช่แล้วก็ค่อยมา
อืม
refund เงินเอาคืนทีหลัง
หายากเลยไหมรอบนี้เพราะว่ามันห่างหาย
ใช่ หายอยากเลยสิบสิบสามวัน
เขาบอกว่าไปจนไม่รู้จะทำอะไร
ใช่คือแบบเราแรกๆเราก็ตื่นเต้นได้ไปนู่นไปนี่พอหลังๆไม่แล้วออกไปกินข้าวกลับเข้าห้องนอนอย่างเงี้ยแค่นี้ใช่ครับผม
อื ม
plan จากนี้จะมีไปที่ไหนต่ออีกไหมสำหรับเรา
อ๋อคงไม่มีแล้วล่ะฮะทำงานหาเงินก่อนครับ
ต้องลุยแล้วใช่ไหม
ใช้เงินไปเยอะมากที่นู่น
<laughs> ไม่อยากบอกตัวเลขเมื่อกี้ถามเขาไปแล้วโอเค
เฮ้ย